ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวัสดีพระภิกษุสามเณรทุกๆรูปเจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน ในสมัยพุทธกาล แม้ว่า โลกนี้ยังไม่เจริญแต่ไปเจริญทางด้านจิตศาสตร์เจริญมาก ผู้คนก็อยู่ด้วยความสมถะ ก็สามารถที่จะพัฒนาจิตได้อย่างสูงสุด ได้โดยไม่ยากบวกกับบารมี ที่ แต่ละองค์แต่ละท่านได้ทำมาแล้ว ก็ช่วยส่งเสริมให้การรู้เห็นธรรมะนั้นได้อย่างง่าย แม้ว่าจะเดินทางกันยากลำบาก หนทางไกลทุรกันดาร แต่ก็มีผู้ที่รู้ธรรมเห็นธรรมเป็นจำนวนมาก แต่ในปัจจุบันนี้โลกมันก็เจริญขึ้นมา ตั้งแต่ว่า สมาร์ทโฟนเปิดโลกใหม่ขึ้นมานี้ทำให้คนทั้งโลกก็ถึงกันหมด ก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียเหมือนกัน อย่างพวกเราอยู่แม้ว่าอยู่ในแดนไกลกันห่างไกลกันก็ตาม ก็สามารถศึกษาธรรมะกันได้ นะทุกวันศุกร์หรือในช่วงเวลาที่มีการปฏิบัติ รวมกันก็สามารถ สื่อสาร คำสอนถึงกันได้ ตอนต่อมาอยู่วัดหนองป่าพงนี้เป็นเรื่องยากมากทีเดียว จะหาเครื่องบันทึกเทปในการจะอัดเสียงหลวงปู่ชานั้นก็ยาก จะหาถ่าน ซึ่งจะ ใช้ในการอัดเทปก็ยากลำบากเพราะว่าที่วัดป่าพงก็มีอากาศชื้นถ่านอยู่ไม่ได้นานก็เสื่อมแล้วอย่างนี้เป็นต้นแต่ในสมัยนี้ ก็สามารถที่จะศึกษาธรรมะกันได้ มีอยู่ เต็มไปหมดในในระบบของการสื่อสาร แต่ว่าถ้าผู้ที่ไม่รู้หรือผู้ที่หลงไปนั้น ก็เป็นโทษอย่างมากเหมือนกัน ก็จะมีการเสพติดในสื่อทางออนไลน์สังคมออนไลน์ได้อย่างง่ายดาย จะเป็นความบันเทิงก็ดีจะเป็นอบายมุข ออนไลน์ก็มีด้วยหมกมุ่นในอารมณ์ที่ ยินดีพอใจ มากจนเกินไปด้วยก็ยิ่งจะวุ่นวายสับสน สติสมาธินั้นก็ไม่มีเสียสุขภาพกาย เสียสุขภาพใจอย่างมาก อาจจะอยู่กัน รวมกันหลายๆคนกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแต่ว่า ห่างไกล จากสภาพแวดล้อม มนุษยสัมพันธ์ก็จะเริ่มจะ หายไปเรื่อยๆมองข้ามคนที่ใกล้ชิดที่อยู่ในโลกเดียวกันนี้ กลายเป็นว่าถึงจะอยู่ใกล้ก็อยู่ไกลซะเหลือเกินแล้วจะไม่มีการพูดกันไม่มีการคุยกันจะเห็นได้ว่าคนที่ขึ้น รถไฟฟ้า ต่างๆเนี่ยในการเดินทางทุกคนก็จะต้องเอามือถือขึ้นมาน้อยคนนักที่จะนั่งนิ่งๆเฉยๆ ทำจิตให้สงบกลายเป็นคนที่แปลกไปจากสังคมที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเพียงคนที่ใกล้กันก็ไกลกันไป บางทีในโต๊ะอาหารก็ไปทานข้าวด้วยกันต่างคนต่างก็ดูมือถือกัน ต่างคนก็ดูข้อความกันใน มือถือดูไลน์ดู WhatsApp ดู Facebook ต่างๆเนี่ย คนเราจึง มีมนุษยสัมพันธ์ห่างกันไปทุกที กลับไปว่าจิตใจนั้นไปอยู่กับ วัตถุ ที่ถูกพัฒนามา ให้ใช้ด้วยความสะดวกสบาย แต่ความสะดวกสบายนี้มันก็ทำลาย หลายสิ่งหลายอย่างทำให้เราหลงยึดหลงติดเข้าไปซึ่งก็จะแก้ไขไม่ได้เราคงจะเคยได้ยินน่ะ คนที่ความมีอยากมีอยากเป็น อยากได้อยากมีนะที่เรียกว่าตัณหาตัณหาก็มีความอยากได้อยากมีความอยากมีอยากเป็น และความไม่อยากมีอยากเป็นไอ้ความไม่อยากมีอยากเป็นนั้น ก็เป็นตัณหาอย่างหนึ่ง แต่ความอยากมีอยากเป็นอยากมีอยากเป็นเรื่อยๆแล้วก็เพลิดเพลินในอารมณ์ที่ที่น่าเพลิดเพลินนี่แหละมันก็เป็นอย่างนี้เกิดอุปทาน อุปทานมันก็เกิด ทุกข์ก็เกิดขึ้นมา คราวนี้พวกเราก็จะมีเวลากันไหมล่ะที่จะฝึกหัดปฏิบัติ ถ้าพวกที่มีศรัทธาจริงๆอย่างคณะพวกเราทุกๆท่านนี่แหละ มีศรัทธากันทั้งคณะพระทั้งคณะ ญาติโยมทั้งหลายก็มีความตั้งใจศึกษาธรรมะกันทุกวันศุกร์สร้างบุญสร้างกุศลเป็นประจำ แต่จำนวนมากทีเดียวเนี่ยที่หลงไหลไปเสพติดไปในแสงสีเสียง สื่อสารในโลกออนไลน์ ซึ่งจำเป็นก็ต้องใช้เหมือนกันในการสื่อสารเป็นประโยชน์อย่างมากแต่ผู้ที่ใช้ไม่เป็นนั้นมันก็ เลยไปมากเกินไป สิ่งที่จะเสียไปก็คือกาลเวลา เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะเวลาของเรามันก็เหลือน้อยลงไปทุกที ถ้าพิจารณาแล้วก็น่าสลดใจเหมือนกันนะให้เรามีสติขึ้นมา คิดขึ้นมาบางคนก็ทำบุญทำทานนี่เป็นประจำอะอาตมาสอนให้ไปสวดมนต์สักอิติปิโสเนี่ยสักร้อยแปดก็ประมาณสักยี่สิบนาทียี่สิบห้านาทีโยมก็บอกว่าอาจจะท่องไปได้สักเก้าจบ หรือว่า สิบจบก็ง่วงนอนก็หลับไปแล้ว ร้อยแปดก็ยังท่องไม่ได้เลยแต่เป็นผู้มีศรัทธานะในการทำบุญทำทานศรัทธามาก บอกว่าเสียเวลาส่วนใหญ่ไปกับ การดูข้อความการส่งข้อความในไลน์ซะมาก อาตมาเลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีไหมถ้าทำอย่างนั้นก็แบ่งคนละครึ่ง การส่งไลน์กับมีสังคมเราก็จะต้องมีอยู่ เราไม่ได้ตัดสังคมซะเลยแต่ว่าในส่วนหนึ่ง เราก็ต้องเอาเวลาเข้ามาภาวนาฝึกจิตเอาไว้เพราะว่าเมื่อเรามีสติที่ดีสมาธิที่ตั้งมั่นที่ดีเราจะได้มา เอาไว้ป้องกันจิตใจของเราเนี่ยที่เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นมากับกายของเราจะเกิดอะไรขึ้นมากับใจของเราตอนนี้เรามีสุขภาพแข็งแรงดี เราก็อาจจะเพลิดเพลินไปเจริญใจไปก็หลงไปได้ในความแข็งแรงของร่างกายแต่วันหนึ่งร่างกายของเรา อาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บบางอย่าง เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้อง ใช้รถเข็นต้องนอนติดเตียงนั้นมันก็จะยากลำบากเกิดขึ้นกับเราแล้วถ้าใจของเราไม่ได้ฝึกเอาไว้หรือคนรอบข้างเราก็ดีสามีไม่ได้ฝึกเอาไว้ ก็อาจจะต้องมีอารมณ์หงุดหงิดเมื่อภรรยานั้นประสบกับความเจ็บความป่วยก็ต้องดูแลกันทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาตั้งใจก่อนว่ามาฝึกจิตอบรมภาวนาแต่ไม่ได้ถึงกับว่าเราต้องมาละโลกออกไปเลยเรายังอยู่ในโลกอยู่ยังดูหนังได้ยังดูละครได้ยังสนุกสนานมีความสุข ในครอบครัวอานิสงส์ของทานศีลพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่ามีความสุขอยู่แล้ว แต่ให้เรามาเพิ่มอีกนิดนึงก็คือการ ปฏิบัติภาวนา เพราะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เนี่ย นะจิตเราก็จะหลงไปได้ลืมไปได้ประมาทไปได้ซึ่งคนส่วนใหญ่ ในโลกนี้จะเห็นได้ว่าทุกคนเนี่ย จะเป็นคนที่ติดหลงอยู่ใน โลกโซเชียลมาก หรือปัจจุบันก็อาจจะมีคำพูดใหม่ๆขึ้นมานะเรียกว่าคน หิวแสง เราจะรู้จักคนหิวแสงไหม คนหิวแสงนี่มันต่างจากความหิวอย่างอื่นได้ยังไงเรารู้จักคนหิวข้าวคนกระหายน้ำ เราก็จะรู้จักกันชัดเจนว่าจำเป็นจะต้องมี คนหิวข้าวก็น่าสงสารนะทุกเพราะทุกขเวทนาในร่างกายคนมีก็แบ่งปันให้กับคนไม่มี ก็จะพออยู่กันได้ในโลกนี้ คนหิวน้ำก็หายน้ำเราเห็นว่าสังคมเมื่อก่อนก็จะตั้งตุ่มน้ำเอาไว้ ตามหน้าบ้านคนเดินไกลไปมาหิวน้ำก็จะไปตักดื่มกันมาได้ มาดื่มบริโภคได้เลยแต่สมัยนี้ก็คงจะยากไปอีกแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นก็มันจะเป็นอันตรายต่อ การดำรงชีวิตของแต่ละคนเพราะว่าโรคระบาดมันก็เกิดขึ้นในระยะนี้ก็จะต้องมีภาชนะที่แยกที่แบ่งเอาไว้อย่างชัดเจนของใครของมันด้วยนี่เราก็รู้จักแต่คนหิวแสงล่ะเป็นยังไง เป็นคำฮิตติดปากของชาวเน็ตทีเดียวนะ ชาวเน็ตประเทศไทยนี้จะเข้าใจคำว่าหิวแสงมีเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ ประเภทของบุคคลในโซเชียลมีเดียที่มักโพสต์ข้อความที่สุ่มเสี่ยงที่จะโดนทัวร์ลง ไม่ว่าจะเป็นความคิดความเห็นในข้อความต่างๆเรื่องต่างๆทางการเมืองจนเรื่องทั่วๆไปหรือชีวิตประจำวันเนี่ย เขาทำเพื่ออะไรอยากให้คนเรามาสนใจตัวเอง ต้องการให้ตัวเองนี่เป็นที่ยอมรับของสังคมเป็นการสร้างกระแสขึ้นมาและต้องการความดังต้องการความอยากมีอยากเป็นอยากมีหน้ามีตา อยากอยากมีซีน เหมือนกับดาราเขาต้องมีซีนกันในการถ่ายทำแต่คนทุกวันนี้จะกลายเป็นดาราน้อยๆกันหมดละไปที่ไหนก็จะต้องมีซีนต้องเซลฟี่ตัวเอง แล้วก็ลงไปในโลกโซเชียลให้คนยอมรับเรา ต้องทำกิจกรรมอะไรก็ ทำไปแล้วก็ต้องบอกไปหมดทุกอย่างเลยนะมันเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วซึ่งคนอันตรายจากการเซลฟี่ตายไปก็มีมากทีเดียวเพราะต้องการรูปที่สวยที่งาม ก็เสียชีวิตไปเพราะความหลงตัวตนที่จะให้คนเรายอมรับซึ่งเป็นตัณหาขึ้นมาซ้อนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นเองเป็นคนหิวแสงนี่จึงเป็นอันตรายมากเป็นมากๆเข้าแล้วเนี่ยก็จะเป็นโรคจิตขึ้นมาได้ซึ่งอยากจะมีอยากจะเป็นอยากให้ตัวเองโดดเด่นอยากให้ตัวเองนะเป็นที่ยอมรับอยากให้มีคนกดไลค์กดแชร์จำนวนมากแต่ว่าทุกคนเนี่ยมันมีไหมล่ะทุกคนก็อยากจะมีอยากจะเป็นอันนี้เป็นธรรมชาติ ของกิเลสตัณหาละ แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็สอนให้เรามาควบคุมเอาไว้ได้ระดับหนึ่งให้เกิดความพอดีพอดีนั่นเอง ถ้าเกิดว่าคนเรานั้นน่ะ ไม่รู้จักความพอดีตัวนี้มันจะไปเรื่อยๆมันจะมากขึ้นเรื่อยๆก็ สร้างความทุกข์ความยากความลำบากให้ตัวเอง เราก็จะเสียเวลาไปอย่างมากมายทีเดียว ถ้าเรามีความอยากมีอยากเป็นให้เราเป็นจุดสนใจแต่อย่างเดียว ไม่คิดถึงผลกระทบ ของชีวิต ของเราเลยที่นอกโซเชียลมีเดียว่าเราจะมีอะไรบ้างเราหลงลืม คนไหนไปบ้างหลงลืมครอบครัวของเราไปคนที่อยู่ใกล้ๆเราเราหลงลืมไปได้โดยง่ายทีเดียวหากปล่อยไว้นานๆความรู้สึกที่มันโหยหาความสนใจ ในการหิวแสงจะครอบงำตัวเราขึ้นไปยิ่งจะหมุนจิตของเราเข้าไปในโลกโซเชียล ยิ่งโพสต์มากขึ้นมาก็ยิ่งอยากจะโดนแสงส่องมากขึ้นไม่มีที่สิ้นสุดละ เพราะเราต้องสำรวจตัวเองว่าเรานี้เข้าไปอยู่ในโลกโซเชียลนั้นมันมากมันน้อยขนาดไหนแต่อาตมาก็ นะคิดว่าพวกเราที่มาศึกษาปฏิบัติธรรมนี่แหละก็คงจะน้อย รู้จักพอดีอยู่แล้วถึงสนใจธรรมะไม่ใช่ง่าย คนส่วนใหญ่ ต้องหลงไปกับความเจริญทางโลกนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ขนของวัวนั้นมีมากขาวัวนี่มีคู่เดียว ผู้ที่จะสนใจในธรรมะ ก็เท่ากับ เขาของวัวนี้แหละและผู้ที่จะปฏิบัติจากนี้ไปที่จะรับความซาบซึ้งในธรรมะได้ก็จะคนจำนวนน้อยนี้คนจำนวนมากก็คงจะหลงไหลไป หลงไหลไปในภาพ โปรไฟล์ที่ตั้งขึ้นมาอย่างหรูหราอาจจะอวดของแบรนด์เนม ในรูปนั้นโชว์ไลฟ์สไตล์ที่มีฐานะแตกต่างกันแต่ว่าคนที่ปฏิบัติแล้วก็ย่อมจะเก็บตัวย่อมจะระมัดระวังในด้านนี้ไม่เป็นที่สายตาไม่เป็นที่ สะดุดใจหรือความสนใจของคนอื่น บางคนเนี่ย จะหิวโหย connection มาก หิวโหยคนที่จะมาติดต่อกับเราสื่อสารกับเราอยากจะมีเพื่อนเยอะๆอยากจะเป็นคนที่ popular อันนี้มันก็คือทุกคนก็อยากจะเป็นแบบดารา กันไปหมดทุกคนเลยซึ่งเราเห็นได้ว่าถ้าทำแบบนั้นจิตใจของเรามันจะวุ่นวายจิตเรามันจะสับสนจิตใจจะไม่ สงบระงับเข้ามา การศึกษา ปฏิบัติธรรมนั้นมัน จะมีผลดีแก่เรามากถ้าเราไม่ได้ทำอย่างนั้นจิตใจของเราเนี่ย มันเพลิดเพลินไปสมัยก่อนเพลิดเพลินไปต้องไปดูหนังดูละคร ที่ข้างนอกบ้านเดี๋ยวนี้ไปที่ไหนก็จะไปดูได้เพลิดเพลินไปได้หมด มันมากเกินไปจนว่าเวลาของเรามันก็จะไม่มีมันหมดไป หรือในบางครั้งการด่ากันการว่ากันธรรมดาเดี๋ยวนี้ด่ากันเข้าไปในโลกโซเชียลก็ได้ หิวโหยในการโจมตีคนอื่นเปิดศึกกันขึ้นมาเปิดศึกกันชนิดได้ว่าด่ากันในโลกโซเชียลให้คนทั้งโลกเขารู้เลยว่าเรานี่กำลังทะเลาะกันอยู่ เออเราไม่ได้มีความสุขเราทะเลาะกันอยู่ก็ให้โลกก็รู้ได้อย่างนี้เป็นต้นแสดงว่าโลกเนี่ย มันเจริญก้าวหน้าไปไกลมากเหมือนกันถ้าคน เข้าไปในนี้เรียกว่าคนหลงโลก คนหลงโลกก็คือคนที่หลงอารมณ์เนี่ยเป็นคำสอนอย่างคมคายของหลวงปู่ชาว่าคนหลงโลกก็คือคนหลงอารมณ์ คนรู้โลกก็คือคนที่รู้เท่าทันอารมณ์นั่นเองถ้าคนหลงอารมณ์เข้าไปแล้วหลงเข้าไปโลกโซเชียลแล้วหิวโหยในการแชร์ หิวโหยแสง มักจะแสดงออกอย่างโจ่งแจ้งบางคนก็แชร์ข้อมูลเบื้องลึกเข้าไปในโซเชียลเข้าไปไม่กลั่นกรอง บิดเบือนข้อมูลต่างๆมากมายซึ่งมันก็ผิดศีลธรรม อย่างมากพวกเรานักปฏิบัติก็ให้พิจารณาให้เห็นโทษเห็นภัยของความ การเสียเวลาที่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ก็หันกลับมาศึกษาธรรมะ นะให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมของเราอย่างนี้พยายามปฏิบัติภาวนาเราก็จะพบกับ ความสงบความสุขขึ้นมาได้ ให้พิจารณาไปบางทีเราก็พิจารณาไปดูไปเพลิดเพลินไปก็พิจารณาไปถึงความไม่เที่ยงคนที่โพสต์ก็ตายคนที่อ่านก็ตายนะก็เกิดธรรมะขึ้นมาอย่างพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะพระเถระพิจารณาดูการละเล่นสนุกสนานเพลิดเพลินทุกปีทุกปีก็ทำอย่างนั้นน่ะแต่มาปีหนึ่งท่านก็สลดสังเวชใจเห็นสิ่งนี้มันไร้สาระ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรหาสิ่งที่มีสาระประโยชน์ดีกว่าท่านก็มาแสวงหาธรรมจนได้บรรลุ เป็นพระอรหันต์เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พวกเราเนี่ยบารมีเรายังไม่ถึงอย่างนั้นอย่างน้อยเราก็ค่อยเข้าใจธรรมะทีละน้อยทีละน้อยเมื่อเราตัดสิ่งเหล่านี้ได้ใจของเราว่างได้บ้างก็คือเป็นนิพพานทีละน้อยในใจนั่นเองเมื่อเราภาวนาอย่างนี้นะจิตใจจะเบิกบานขึ้นไปเมื่อเราสวดมนต์แต่ละบทละบาทเราก็ยก คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ตามนะนวสุกโตพระองค์ไปแล้วด้วยดีไปแล้วด้วยดีอะไรพระองค์หมดจากกิเลสแล้ว เสด็จไปไหนก็ได้ดีด้วยเมตตากรุณาที่บริสุทธิ์ทั้งนั้นเลยเพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชนแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ที่จะได้รับ บุญและกุศล จากการที่พระองค์นั้นน่ะ เทศสอนธรรมะขอให้พวกเราได้ศึกษาธรรมะให้ลึกซึ้งในพุทธคุณแต่ละบทแต่ละบาทและนำมาพิเคราะห์พิจารณาเกิดสติปัญญาและปฏิบัติตามท่านไปโดยการที่เราละบาปบำเพ็ญบุญทำใจให้ผ่องใส อย่าเสียเวลาไปกับการสื่อสารอันมากเกินไปให้พยายามสำรวมจิตปฏิบัติกรรมฐานของเราบ่อยๆอยู่เสมออบรมเป็นประจำอย่างนี้แหละในที่สุดจิตของเราสงบระงับขึ้นมาพละพลังของศรัทธาของความเพียรของสติสมาธิพร้อมแล้วปัญญาเกิดมาก็จะเห็นวิมุตติหลุดพ้นได้เห็นไม่มีเราไม่มีของของเราเกิดพุทธะในใจดังพระอรหันตเจ้าพูดเป็นโอวาทของท่านไว้อย่างลึกซึ้งว่าไฟในก้อนหินมีอยู่ถ้าเราไม่กระทบกันไฟก็เกิดขึ้นไม่ได้ในจิตทุกดวงมีพุทธะอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่แสวงหาพุทธะจะเกิดขึ้นที่ไหนอันนี้เป็นโอวาทที่คมมากทีเดียวนะอาตมามักจะมาพูดบ่อยๆให้เราได้คิดเตือนสติของเราให้พิจารณาที่จะสร้างพุทธะให้เกิดขึ้นในใจของเราแม้ว่าทีละน้อยละน้อยก็ตามก็เป็นทางที่เราจะพบกับความสุขที่แท้จริงเจริญพร